สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกท่านเด้อ ห้าน้อยวันที่ยี่สิบแปดกับผ่านพ้นไปแล้วเนาะ ก็ว่าสมบูรณ์ปานใดดอก แตกบ่เหมิดแตกบ่เหมิด ก็มีได้สองน้อย ก็มีได้ สองน้อยก็คือ น้อยแรกกะ น้อยแรกก็ได้แค่ แตก สี่ศูนย์เนาะของเฉพาะกิจ แตกสี่ศูนย์ได้ศูนย์สี่ เข้าศูนย์สี่แต่หากวิ่ง ได้ วิ่งกระติด หนึ่งกับ หนึ่งกับสี่ติดอยู่ ติดล่างติดบนหนึ่งติด บนหนึ่งติดล่างสี่ ก็ถือว่า ได้ผ่านอยู่เนาะนี่เนาะ ก็ วันนี้ก็มา มาขามอยู่จังได้ขามไปขามมาอยู่ ว่าสมบังปานใดดอกเนาะ เอฟ ซี เนาะโอ้ย เป็นจังไดดอก คือจัง <laughs> บ่หานปานใดบุ เอฟ ซี เป็นจังไดเนาะเนาะ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าก็ ติดต่อเนาะ ว่าสิ ที่การเฮ็ดอยู่ <laughs> มันบ่แตก <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะ เอฟ ซี เนาะสู้เนาะสู้สู้ เขามาเบิ่งหลายๆเด้อ เอฟ ซี เด้อคือมีผู้เบิ่งก็คือจังซ้ำเก่าอยู่คือว่าเพิ่มไป กดไลค์กดแชร์ให้ผู้ต่อบ่หเอาแต่ธรรมดาทีมเก่าบ่ เอาผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หลายๆได้แมวหน่อยก็กวนกวน ยังพันหน้าจออยู่ <laughs> ก็ว่าท่านหยังดอกนะ ให้เขา ทำงานอยู่ ลาวพัฒนา เขาสิพันบ่พันกับมืออื่นกับหูจักเนาะของแมวเนาะ ของน้องแมวสามตัว เขาเอามาทิ้งไว้ให้ให้จับแล้วสองตัวตัวหนึ่งยังจับว่าท่านเปลี่ยนท่านหูจักยัง ไม่ได้หัดให้มันดอกมันจับมันเอง จักสิแม่นบ่แม่นให้เบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อตัวใดงามตัวใดเป็นตาเอาก็เอา เลขเบอร์นั่นก็ได้เอาบัดนี้สิเป็นตัวใดก็วันที่ยี่สิบเก้าก็เขามาเบิ่งกันเด้อเบิ่งหลายๆแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดแชร์ต่อๆกันไปให้ หูจักได้สิมีแตะทอเก่าเลย คนบ่เพิ่มเติมเลย มันก็บ่ถึงกับหลุดดอก ก็ว่านั่นเนาะสองน้อยอยู่ ก็สิพอได้เล่นได้สนุกกันอยู่ดอก บ่ทันได้รวยดอกฮอดสี่น้อยมื้อใดมันสิมีสักมื้อหนึงนะสามตัวเนาะ เอาบัดนี้สิเป็นตัวใดก็เขามาเบิ่งมาส้มเด้อน้อย วันที่ยี่สิบเก้าเขามาเบิ่งมาส้มมารับส้มรับ รับส้มรับฟังได้แล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ให้หลายๆ กด แชร์ต่อหมู่ต่อพวกให้ในเด้อ เอฟ ซี เอ้ย เอาเขามาเบิ่งเขามาเบิ่ง เป็นตัวใดก็ว่ากัน เขามาเบิ่งมาส้ม ของวันที่ ของวันที่ยี่สิบเก้า ฮานอยยี่สิบเก้า แมวกับกวนอย่ารำคาญแมวเด้อ เอฟ ซี เขาก็แก๊กๆอยู่ตามนี่นะแมวน้อย มันก็ เขาเขาจะเอามาทิ้งให้เลี้ยง ถ้ามันผู้ใดเราเอามากก็ได้ จับเหล็กให้แม่นๆนะก็ไข่ เขาจะเอามาทิ้งไว้ เขาก็จับหวยให้นั่นละ สามโตซุ่มจับหวยให้นั่นละนี่เล่นเห็นตาหางกีดีกีดีหยอกกัน ที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สิงหาสค หกห้า หกห้า เอาอีกจักหน่อยกันหกห้า เฉพาะกิจ เฉพาะกิจ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาจับกูเลย สองเกต เนี่ยก็อยากกันป้องแป้งป้องแป้งกันเลย สองเกต เกตแปด หกเกต เกตสาม เกตสาม แมวกระโยกกวน เจ็ดสาม เจ็ดสามแปด แปดสาม นักกวนหน้าจอ เอานั่นให้ เอฟ ซี เด้อกวนหน้าจอเพิ่น แปดสาม แปดสาม เอาชุดนี้เลยเอาเก้าศูนย์ วิ่ง วิ่ง เก้าศูนย์ วิ่งเก้ากับศูนย์ เอฟ ซี เอ้ย วิ่งเก้าศูนย์ กลมเด่นกลมเด่น เก้าศูนย์ สามตัว สามตัวสองเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์ ดื้อปีนมาเลยกล้วยขวงละแมวก็ได้ กลมเด่นเด้อนี่เด้อกลมเด่นเก้าศูนย์ ร่อง สองเกต แล้วก็ เกตสาม พิเศษเป็นจังได้พิเศษบัดแตกจากมือ พิเศษลบอยู่หลายมือแล้วพิเศษไหม พิเศษ มาเด้อแมวเด้อมาเด้อเจ็บ นั่นนั่นไปยังไปยัง ไปหยาดอียังกัน จับคู่ สองสาม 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 สามศูนย์ สามสี่ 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 หกสาม หกสาม นั่งลงนั่งลงนั่งลง หกสาม หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสอง วิ่ง วิ่ง เจ็ดหนึ่ง สามตัว หก เจ็ด หนึ่ง ยัง เดี๋ยวไหนเดี๋ยวหลังเดี๋ยวหาหยัง หาบุญกองบุญกองไปใส่ อ้าวกลมเด่นกลมเด่น นี่เลขวิ่ง วิ่ง แมวกวนแน่เด้อ เอฟ ซี ผ่านหน้ากล้องหมู <laughs> ผมก็เก็ตหนึ่งนี่แหละอ่าผมก็เก็ตหนึ่ง ร่องก็เก็ตสอง กับหกสามร่อง อ่า ปกติ เบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อช่องไหนมันมักแตกมักนั่น แต่ว่ามันก็แตกได้ทุกช่องนั่นล่ะ อยู่กับเด็กมันสิเข้าบ่เข้ามันเพราะว่ามันเป็น เด็กคำนวณเนาะบางทีก็คำนวณเข้า หมดทุกช่องก็มี หมดเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อ เข้ามาเบิ่งหลายๆเนี่ย ก็ให้มีกำลังใจทำ คลิปต่อๆกันอีกนะ ปกติจับคู่ สี่สามหลด โอ้ย เอาหลายสีไปห้านี่ งงกันแล้วนะ <laughs> งงคือกันละเอาเอาพอเป็นอย่างดอกเนาะ สีก็มีปนกันแน่มันสับสน จับคู่ มันคือมาดูแต่สองสามมาก็เอามันมา สองสาม สองสามห้าหก ห้าหก ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเก้า ใส่แล้วแมวหน่อยเนี่ยไปใส่อีกตัวหนึ่งไปใส่ มันนอนตาเหลี่ยมมองๆอยู่ทางข้างนี่ไหมฮะไปตัวใส่ตัวหนึ่ง นี่ก็ แปดห้า แปดห้า มาแล้วมาแล้วนั่น มาแล้วตัวขับเก่งๆอันนี้ยางมามึงหนึ่งหัน ชื่อบุญกอง เดี๋ยวใส่ขับเล่าให้อยู่ หาหน่อยมันหลายตัวผดหลายสุด เลยบ่ให้ขับ เล่าขับไปแล้ว ร่วมกับขับไปแล้ว ขับไปสองคลิปแล้วเด้อ แนวหน่อย แปดห้า วิ่ง วิ่ง ห้าเก้า ห้าเก้าวิ่ง สามตัว สี่ห้าเก้า ห้าเก้า กลมเด่นกลมเด่น วิ่งหากับเก้านี่ละ เอฟ ซี เด่นกับกลมหาเก้านี่ละมันสิกอดข้อกันมาแล้วเนาะ ล่อง หาเกต เมื่ออื่นนี่แตกกิโลที่พร้อมเล่า เล่าก็สิแตกน้ำ วี ไอ พี ไปยัง ยังน้ำหายังไงนี่หายังนี่น้ำหายัง นี่ เขามาโซ่ <laughs> นอนลงเออนอนลงนอนลง นอนลงนอนลงเออนอนลงนอนลงเอาให้ นอนลงหันละอ่ามืออื่นจังจับ เล่าสิมามืออื่นมือนี้ มือนี้ว่าท่านจับยังมือนี้ว่าท่านได้โซ่เด้อมือนี้เด้อ ว่าท่านได้โซ่ฝีมือเด้อมือนี้เด้อนอนสักกันนอนเบิ่งสักกันนอนเล่นสักกัน มืออื่นจังมาโซ่หรอกมืออื่นจังโซ่จังสิให้ขาบ มันจังมาหลายโต วี ไอ พี เอ พี จับคู่ ห้าหก ว่าตื่นว่าสะทกสะท้านเลยเขาอยากจับ <laughs> เขาอยากลงคลิป เรื่องเขาเล่นอยู่นี่ อยากลงคลิปไหมเขาไหม เห็นตาเงาแบบแบบเป็นซองมองหยังว่าหันหน้าทางนี้อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น อยากลงคลิปไหมเขามาหาหก หกเจ็ด หกเจ็ด เก้า หก อย่าหยอกกันแห้งเด้นี่มาตำกล่องของตาเด้เก้าหก ศูนย์ ศูนย์หก ไปคาบกระดาษ มาทางนี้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 อย่าไปหันอย่าเข้าไปหัน ของสิพัง ศูนย์หก หกสาม หกสาม วิ่ง วิ่ง เก้าหก เก้าหก วิ่งเก้าหก สามตัว แปดเก้าหก เก้า หก เก้าหกมาอีกแล้ว เอฟ ซี เอ้ย มันก็วนเวียนอยู่นี่แหละมัน ยันตะเป่ามันเป่าหมดโอกาสสิถึก หมดโอกาสสิแตกหลายรอบหันมาเป่านี่พัน อย่าเป่าเท่านั้นเป็นใจได้อ้าววิ่งกะ เก้าหกนี่ละ ผมก็เก้าหก ล่องกับศูนย์หกตัวหนึ่ง ศูนย์หกหกสาม ศูนย์หกหกสาม อ๋อ สิบหกพารวย สิบหกพารวย เข้ามาเบิ่งหลายๆเด้อ เอฟ ซี เด้อ อย่าปากันถิ่มเด้อมันคือหน่อยลงแต่คนนี่ คือหน่อยลงมาเศร้าเป็นจังได มันก็คือแตกอยู่คือได้อยู่ ทันที แล้วเทีย มาเบิ่งตลอดให้ต่อเนื่องเด้ออย่า ถิ่มอย่าปากันเด้อ คันรอบ บ่มาเบิ่งมันสิเข้าแตกๆจังๆเด้อมาเบิ่ง เบิ่งไปทุกรอบมันละคันบ่มักก็ผ่าน มักก็จัดไปเลย อย่าสิท้ออย่าสิน้อยใจ หมู่ก็น้อยใจคือกันล่ะบ่มีคนเบิ่งหลายก็ ใจบ่อยากสู้คือกันล่ะ คนเบิ่งน้อยแล้วก็ได้ อยากให้ผู้ติดตามสิได้หลายจักหน่อย เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์ไลน์ เข้ามาติดตามได้หลายจักหน่อย กำลังใจมันก็หลายเข้ามากด แชร์ต่อๆกันไป ศูนย์ เก้า สอง สี่ สามศูนย์ สาม ห้า สี่ ห้าอ้าวสิ แคปหน้าจอแคปหน้าจอของวันที่ยี่สิบเก้าคือมืออื่น เล่าก็ออกมืออื่นคือกัน แคปหน้าจอแคปหน้าจอมืออื่นลุยกันเอาแตกละมืออื่นแตกหลายๆละ ห้าน้อยของวันที่ยี่สิบเก้าก็มีเฉพาะกิจจับคู่สองเกต เกตแปดหกเกต เกตสามแปดสามเก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์ สามตัวสองเก้าศูนย์ กลมเด่นเก้าศูนย์ล่อง สองเจ็ด เจ็ดสาม พิเศษมันบ่ค่อยแตกนี่มืออื่นแตกแล้วว่ามืออื่นนี่งามงาม เด็กมืออื่น พิเศษจับคู่สองสามสามศูนย์สามสี่ หกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง วิ่งที่เจ็ดหนึ่ง สามตัวก็หกเจ็ดหนึ่ง กลมเด่นกะ เจ็ดหนึ่งล่องก็หกสามเจ็ดสอง ปกติสองสาม ห้าหก ห้าเจ็ดห้าเก้า แปดห้า วิ่งที่ห้าเก้า สามตัวก็สี่ห้าเก้า สามตัวก็สี่ห้าเก้า กลมเด่นกับหาเก้า ร่องกับเกตหา ร่องกับหาเกต เอา วี ไอ พี จับคู่ ห้าหก หกเจ็ดเก้าหก ศูนย์หก หกสามวิ่ง เก้าหก สามตัวก็แปดเก้าหก เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอเด้อ เขามาเบิ้งเขามาเพราะว่า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เขามาเบิ้งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้หลายเด้อ บอกหมู่บอกพวกมาเบิ้งนำแม่นๆอยู่ดอกบ่ถึงกับบ่แม่นดอกสำหรับมื้อนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วค่ำมืดครับเราเด้อสองสามทุ่มเข้าไปแล้วสามทุ่มแล้วเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ให้ เอฟ ซี ทุกๆคน ทุกๆท่าน นอนหลับฝันดี พบแต่สิ่งดีๆ เงินทองไหลมาเทมา ลำลำเรื่อยๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อ เอฟ ซี เด้อสำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดี